ทำงานสนุกจริงๆวันหน่อยจะส่ง สีฟ้า ไปสวยเลยจริงๆงาม สีส้ม สีสวย สีสวยเลยสีสวย อันนี้ สี ได้แล้ว
เก่งมากลูกสวยมากเลยหนิงระบายสีสวยมากเลยลูก
หัวมัน หัวมันนะ
จ้า
หัวหัวหัวมันต้องต้องเป็นสีเขียว
จ้า อืม
สวย
สวยมากลูก อืม
เป็นหู เป็นหูยังไง
เอออย่าระบายออกนอกกรอบนะลูก
เฮ้ ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ท้องของมัน
ค่ะ
ตัวอ้วนมาก
อ้วนเหรอ
ใช่ ตรงตรงท้องของมันอ้วน
หรอมันกินเยอะเหมือนใครนะ
อืมคน
เหมือนคนคนไหนอ่ะ
อืม
กินเยอะเหมือนใครนะ
พี่กอย
โอ้ย เอาไม่ใช่อาหนิงเหรอ
มันมัน มันคือพี่กอย
โอเคพี่ก้อยก็พี่ก้อยโอ้ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอไหนแม่ขอดูหน่อย ไหนอุ้ยสวยมาก
ตรงนี้ยังไม่สวยเลย แต่ว่าเอาอีกรอบนะ ของของหนูเป็นสีชมพู
โอเค
อันนี้เป็นแม่แล้วอันนี้เป็นพ่อ
จ้า
กุ๊บสวย จะให้ออกต้องเต้น
ใช่
ตรงนี้ด้วย
จ้าลูก
แล้วตรงนี้จะเป็นสีสีฟ้า
โอเค
ตรงนี้เลยสีสวย ปึ๊บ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 สวยสวยสวยงาม
สวยมากลูก
มีปากเขี้ยว เขี้ยวมาน้ำตาไหล คิดถึงพ่อ
อืม
พ่ออยู่นี่ว้าวพ่อจ๋า ติ๊กติ๊กติ๊กลูกจ๋าติ๊กติ๊กติ๊กอ้าวลูกไม่มีเอาลูกดิติ๊ก
โอเค
แม่ได้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงประตูมันลั่นลูกลมพัด
สวย
สวยมากลูก
สวยงาม เป็นสีชมพูสวยๆว้าว
ว้าว
เป็นหัวเราเป็นหัวหางขาว
จ้า
หัวเราหัวหางขาวเป็น สีฟ้า
จ้าลูก
สวยงาม เป็นอะไรอ่ะ
เสียงพัดลมลูก เสียงพัดลมค่ะ
แม่มันเป็นอะไรอ่ะ
เสียงพัดลม
มันเป็นอะไร
เสียงพัดลม
เอาเหรอ
ค่ะ
แม่ของหนูว่าคนก็ไปดิ
จ้ะ
ไม่กัน ที่การว่าชี อยู่ยิ้ม
จ้า อันนี้หนุ่งหนิง
ไม่ใช่หนูหนูหนูเรียกอยู่ยิ้มอยู่ยิ้มมาตะบายสีของของของอยู่แย้มทำไม
จ้า
ไม่ได้ จะทำอยู่จะทำอยู่แย้มทำไม
หนูหนิงระบายสีเลยลูก การบ้านจะไม่เสร็จนะ
แม่ขา เขาทำไมอยู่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 ยิ้มอ่ะไม่ไม่ไม่แย่งของของอืม อืม แล้ว
หนูระบายการบ้านให้หนูให้เสร็จก่อนลูก
แล้วแล้ว ของ ของพี่แอนนาทำไมไม่รู้แม่แม่ แม่
จ๋า
แม่หนูนะแม่หนู
จ๋า
หนูจะไปตีที่ฟ้าแม่
จ้ะ
หลับตาก่อน ลืมตา
อ่า สวยมาก อ่ะระบายสีลูก อันไหนต่อ ระบายไหนต่อนะ
ของมัน
อ่าโอเค พุงเหมือนใครนะ
อันนี้
ใช่
เหมือนนี่
ใช่ เอาสีไหนดี
อีฟ้า
โอเค
ที่งาม ถ่ายรูปหนูเมงมีไม่ไปชนบอกบ้าดูเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ย โอ้ย
เจ็บ
เจ็บมาดิ โอเค
เนี่ยไอ้นี่ก่อน
โอเค
แม่แม่ทำไมหนูจอดอ่ะ
อืมไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
อืม